นี่ครับวิธี เปิดประตูสไลด์โดยใช้เท้าสำหรับรถรุ่น C27 นะครับ Serena Highway Star C27 เราต้องเตะบริเวณมือเปิดนะครับ ง่ายๆนี่เห็นไหมครับ ทีเดียวออกเลย ซึ่งลูกค้าอาจจะยังไม่ชำนาญไม่เคยชินนะครับไม่เป็นไรครับอันนี้ ลองใช้ไปเรื่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆปิดก็ได้นะครับไม่ยากนะครับดูช็อตปิด ก็มาที่เดิมบริเวณตัวนี้นะครับเราก็เล็งเป้าบริเวณตัวนี้ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะปิดเองออโต้เอาเริ่ม เห็นไหมครับ ปิดเรียบร้อยไม่ยากนะครับยังไงฝากด้วยนะครับฝากติดตามเข้ามาทดลองจริงๆตัวจริงรถตัวเป็นๆที่นิสสันบางบอน3นะครับที่บังแอมครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยอด